ครับผมก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็มีรูปถ่ายหลวงปู่หมุนนะครับ ออกที่วัดซับลำไยนะครับ มาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นหลวงปู่หมุนนะครับ ติดจีวรและเส้นเกศานะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะปั๊มตาวัดซับลำไยนะครับ และที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะครับ ก็จะเป็น คำหมากหลวงปู่หมุนนะครับ แล้วก็ผ้าจีวรเส้นเกศาหลวงปู่นะครับ อันนี้เลี่ยมใช้เองนะครับเลี่ยมเก็บไว้ใช้เองนะครับเพื่อนๆนะครับ ออกที่วัดซับลำไยนะครับ ปีสี่สามนะครับ ก็มาดูกันนะครับ เป็นนิยมนะครับเป็นนิยมสามโค้ดนะครับเพื่อนๆ นะครับอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นะครับกล้อง นะครับเพื่อนๆเห็นนะครับ นี่นะครับก็จะติดจีวรนะครับเพื่อนๆติดจีวรแล้วก็เส้นเกศาหลวงปู่หมุนนะครับ นะครับ แล้วก็จะตอกนะครับต่อโค้ดตัวนะนะครับสามตัวนะครับ นะครับต่อโค้ดนิยมนะครับสามโค้ดนิยมนะครับ ผ้าจีวรเส้นเกศาหลวงปู่นะครับ นะครับเป็นรูปถ่ายนะครับ อันนี้เก็บอันนี้บูชาเองนะครับ เลี่ยมบูชาเองนะครับเพื่อนๆนะครับสามโค้ดนิยมนะครับเพื่อนๆตรงหน้าอกนะ เพื่อนๆเห็นไหมครับจะต่อโค้ดตัวนะสามตัวนะครับ แล้วก็ผ้าจีวรเส้นเกศาหลวงปู่หมุนนะครับ นะครับ เป็นรูปถ่ายนะครับออกวัด ซับลำไยนะครับปีสี่สาม นะครับส่วนด้านหลังก็จะเป็น คำหมากล้วนๆนะครับของหลวงปู่หมุนนะครับแล้วก็จะมีเส้นเกศา เพื่อนๆนะครับ เส้นเกศาหลวงปู่นะครับ แล้วก็ผ้าจีวรหลวงปู่นะครับผมนำมาติดเองนะครับข้างหลัง นะครับ ก็ได้มา เลี่ยม นะครับเลี่ยมเป็นลูกกลมๆอยู่นะครับผมก็มา ทำให้แบนๆนะครับ แล้วก็มาเลี่ยมใช้เองนะครับ นะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆคำหมากล้วนๆนะครับแล้วก็เส้นเกศาแล้วก็ผ้าจีวรหลวงปู่หมุนนะครับ นะครับได้มาก็มาเลี่ยมใส่นะครับเลี่ยมใช้เองนะครับเพื่อนๆก็เลยเอามานำมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมได้ดูกัน นะครับเพื่อนๆเสียดายนะครับกล้องไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยชัดนะครับ นะครับเห็นไหมครับมวลสาร เส้นเกศาหลวงปู่นะครับ เพียบเลยนะครับเส้นเกศาหลวงปู่ นะครับเป็นรูปถ่ายนะครับ สามโค้ดนิยมนะครับเพื่อนๆนะครับสวยงามมากนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆเจอก็เก็บได้นะครับสำหรับรูปถ่ายหลวงปู่หมุนนะครับ นะครับ วัดซับลำไยนะครับ ด้านหลังจะปั๊มตาวัดซับลำไยนะครับ ถ้าออกที่วัดป่าหนองหล่มจะไม่มีปั๊มตาวัดนะครับ นะครับ นะครับ สวยงามมากนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ